สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงปักษ์หลังเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ การเงินการงานความรักของชาวราศีธาตุดินนะคะ มกร พฤษภ กันย์นะคะ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปู่อยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าใครบางคนที่กำลังรอรับข่าวสาร มันจะมีการที่เราได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง และจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่ะ มาเริ่มที่การงานนะคะ การงานใครก็ตามแต่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการว่างงาน หรือกำลังแบบตัดสินใจของการลาออกนะคะ ช่วง สิบห้า วันนี้ก็จะเป็นจังหวะของการที่คุณจะได้ ได้ออกตามใจนึกแหละนะคะ จะได้ บางคนออก เพราะว่าบางคนอาจจะรอที่ใหม่เรียก หรือรอสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งใน สิบห้า วันนี้มันก็จะมีเกณฑ์ของการที่แบบเราจะได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ อาจจะมีการที่แบบ รับเราเข้างานที่ใหม่ หรือการเปลี่ยนงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดกับตัวเองด้วย จะมีความรู้สึกสบายอกความสบายใจ หลุดพ้นจากอะไรเก่าๆนะคะ แล้วมันก็จะเป็นไพ่ของการที่ดีมากๆสำหรับฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะมีรายได้เข้ามา มีข่าวดี มีการเซ็นสัญญา การขยับขยาย หรือการที่มีแบบลูกค้าเข้ามาเยอะมาก มันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะแบบ มีความสุขมากๆในเรื่องของการงาน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินจะเป็นอะไรที่ ที่เกิดความมั่นคงอย่างหนักนะคะ เกิดความมั่นคงอย่างมากนะคะ เพราะว่าเกิดจากการ การทำงานเยอะของเรานะคะ จะได้เงินสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน คุณจะได้ความรักความเอ็นดู มีเพศตรงข้าม มีเพศตรงข้ามอุปถัมภ์นะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้าม เราก็จะได้รับความช่วยเหลือใน ในส่วนนั้นนะคะ หรือคนที่กำลังรอเงินตกเบิกอยู่ใน สิบห้า วันนี้ก็จะได้รับข่าวดี ค่ะนะคะ มาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักใครที่กำลังโสดอยู่นะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะได้แบบเดินทางไกลแล้วไปเจอใครบางคน หลายคนนี่คือแบบว่าปิดอกปิดใจสร้างกำแพงให้ตัวเองมานานนะคะ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณได้ไปสัมมนาไปเข้าเรียนที่ใหม่ หรือว่าไปแบบ สมัครเรียนคอร์สสั้นๆ หรือไปทำงานที่มีการเปลี่ยนสถานที่เกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้เจอนะคะ คุณจะได้เจอใครคนใหม่เข้ามา แล้วก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่ได้เห็นไพ่ของความแบบ ต่อไปเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมคะ แต่ไพ่ก็ยังยัง แต่ว่าไพ่ก็จะบอกว่ามันเป็นการที่แบบเริ่มต้นด้วยดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นด้วยความจริงใจ แล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักกัน แต่ว่าถ้าใครก็ตามนะคะที่มีคู่แล้วเนี่ยก็ระวังในเรื่องของความมีปากเสียงการทะเลาะกันนะคะ จนอาจจะทำให้เกิดความแบบบาดหมางได้ เราจะรู้สึกเหม็นเบื่อคู่ของเรามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เปลี่ยนสถานที่นะคะ เพื่อเป็นการแบบเพิ่ม energy พลังบวกให้กับชีวิตคู่นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนว่า มันจะได้มันจะมีการแบบหมักหมานกัน แล้วก็มีการห่างเหินกันนะคะ แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าสวีทกันไม่ได้ก็อย่าเพิ่งอยู่ใกล้กันห่างกันก่อนก็จะดีค่ะนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ